ดูดเลย จะใส่เอง
เอาเอาเอาใส่ไปขี้มือตัวเองกินเองเอาไปอ่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วเยอะแล้วน้ำหนาวหนาวน้ำ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะเพลงนี้ดูมัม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 
เย็น
น้ำแข็งแอะแอะแล้วไม่เอาแล้วแอะแอะแล้ว
ก้อนนี้แอร์แล้ว
อ่ะเพลงนี้ดูดดูด
เฟมี แบ่งเหลาอี้หลาก้อนหนึ่งแบ่งไหม แบ่งไหม ขอก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็หลวงเอาไปหรอก
หวงจริง
ไม่เอาไม่เอากินกินน้ำกินน้ำ
แบ่งอยู่จะแบ่งอยู่ เอาช้อนตักเอาอ่ะเอาช้อนตัก
หลอดสกปรกแล้ว
ก็เลอะ
อ่ะอ่ะวางวางให้หมาหมามาอ่ะตักตักน้ำแข็งให้อีหลาเลยเหรอน้ำแข็งให้อีหลา
เออ
ให้อีหลาก้อนหนึ่งเลย ไอ้ตักน้ำแข็งก้อนหนึ่งให้อีหลา
ตักเล่น ตักเล่น ตักกิน เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
เดี๋ยวเปียกลูกเอาเอา
หวานหวานเนาะไม่เค็ม ตามบอก
หรือชอบเค็มกว่านี้หน่อย
ใช่ต้องเค็มกว่านี้นิดนึง
อ่ะอันที่ชู่เช็ดเช็ดอันที่ชู่เช็ดเช็ดอ่ะเช็ดเช็ดแล้ว อ่ะมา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 
เย็นเกิน <laughs> เย็นเกิน วาย วาย
โอ้ เปียกเลยไงใบมี
เปียก เปียกอะดิ
เออมาไปล้างมือก่อน
ระวังก้อนมันใหญ่โพดเด้อก้อนมันใหญ่แฮง
ว้าย
ก้อนมันใหญ่มันจะติดคอมันนะ
เข้าไม่ได้หรอก
เอานี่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 เอาช้อนมาใส่ เอาช้อนมาใส่ เอาช้อนมา เออ สม สมดังใจ เยี่ยม ได้กินแล้ว
มามาไปล้างมือแป๊บหนึ่ง จะมีอยู่เนี่ยตรงนี้ก่อนนะโอเคไหม
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
อ่าอีหลาเอาให้น้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งนะ
เอาอีกไหม
ไอ้เป็นมีถือช้อนไม่รอถือช้อนไม่รอถือช้อนไม่รอค่ะ
เอาอีกไหม
อย่าให้มันใหญ่นะอย่าให้มันใหญ่เกิน
อ่าแอะแล้วแอะแอะเอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาก้อนใหม่ก้อนใหม่ก้อนใหม่ไม่เอาเอ๊ะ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 ก้อนใหม่ก้อนใหม่ก้อนใหม่ อ่ะถือช้อนรอถือช้อนรอ โอเค อ่ะอามัม โอเค
อุ้ยเย็นเย็นเย็น
มาไปล้างมือไปมีรับแป๊บนึงนะคะ
เย็นเย็นเย็น
มาไปล้างมือค่ะ
เอาอีกไหม
บอกแล้วพอแล้วปวดท้องเดี๋ยวปวดท้อง
เย็นเย็น
เดี๋ยวปวดท้องเดี๋ยวมันกินเยอะ